พี่น้องทีห่หากปัจจุบันน,นี้คนเฮาในาีห่หมักเฮียนแบบโดยเฉพาะวัยรุ่นคนว่าไปน้ำมูจงพร้มยาวก็อยากจงน้ำคนว่าไปน้ำมูที่ว่าใส่เครื่องมีสีแบบกลุ่มสีดำก็จะใส่สีดำสีแดงใส่สีแดง,แดงเพราะฉะนั้นเป็นอย่างเพราะว่าอิทธิพลของคนรอบข้างเนี่ยมันจะมีผลต่อชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเขามาเป็นกสเซียนนั้น บางที่ชีวิตของเขาบได้ถือเปลี่ยนแปลงบัดเดียวพี่น้องแมนเขาเสื้อพระเยซูเ้าใกายเป็นคนสอบรมนี่่บมันขบวนการเสื้อปุ๊บได้ปรับแต่การจะให้ซีของเขาเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพงไายขึ้นนั้นต้องใส่ขบวนการแต่ว่าเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้แนวใดเขาจะเป็นจะต้องเดินกระโปรงอยู่สม่ำเสมอเท้าเดินกระปรงนั้นเดินกระคกิดที่แท้จริงชีวิตของเขาจะเปลี่ยนใหม่ แต่เขาจะเดินกระพปรงได้ต่อเนื่องและมันคงได้ในใดเมื่อนี้พระคำของพระเจ้าอยู่ในโกโลไซบทที่สองข้อที่เจ็ดที่แปดเสียงคาตอบเขาให้พี่น้องด้เบื่องน้ากันให้เขามีโอกาสได้อ่านพระคำของพระเจ้าน้ากันอยู่ในพระคำของพระเจ้าอยู่ในโกโลไซบทที่สองข้อเจ็ดข้อแปดได้กล่าวดังนี้จงยังหากและก่อสร้างสีวิตของพวกเจ้าขึ้นเทิงพระองค์ และตั้งมันคงอยู่ในคมเสือตามที่พวกเจ้าได้รับคำสั่งสอนมาแล้วนั้นจงให้จิตใจของพวกเจ้าเต็มล้นด้วยการขอบพระคุณจงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดน้่พวกเจ้าตกไปเป็นเหยื่อของสติปัญญาอันหลอกลวงและให้สาระซึ่งมาจากคำสั่งสอนของมนุษย์และมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสากลจัก,กรวาลบบแมนมาจากพระคิดอาเมนให้เขามีโอกาสได้อธิษฐานนํากัน พระเจ้าพิดาพระลูกสรรเสริญยกย่องถวายเกียรติแก่พระองค์ขอบคุณองค์พระเยซูกิจเจ้าสลับถอยคำของพระเจ้าที่มาถึงผวกรานอยทั้งหลายขอพระยมสุเจ้าทรงนำให้ถอยคำขององค์ได้เกิดผลในสิ่งของพวกรานอยในพระนามพระเยซูกิจเจ้าอามนจากพระพี่ที่เขาได้อ่านนี้พี่น้องเขาได้เห็นหลักการที่สําคัญเพื่อที่ข้อเขานนั้นจะเดินกับพระและชีวิตเปลี่ยนใหม่ที่แท้จริงความจะเป็นอันที่หนึ่งพี่น้อง พระคัมภีพระเจ้าได้บอกควรจะเป็นอันที่หนึ่งนั้นพี่น,อน้องเขาทางหลายจาเป็นต้องดําเนินชีวิตอยู่ในพระองค์เสมอซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ตอนไปไปซึ่งบอกว่าจงดําเนินชีวิตอยู่ในพระองค์เสมออยู่ในข้อที่6และข้อที่เจเพราะฉะนั้นนี่เขาจะดําเนินวิกับกระโปรงได้อย่างสม่ําเสมอได้อย่างไรเขาต้องดําเนินชีวิตใกล้สิดกระพระเจ้าพี่น,น,น้องถ้าหากเฮาบ่ดําเนินวิกับกระโงรงนี้มีโอกาสที่มานซาตาน และเนื้อหนังของขานั้นพี่น้องจะแยกข้าจากทางของพระเจ้าเพราะ,ะเ h ขาต้องเดินกระโปรงเสมอดำเนินชีวิตด้วยควมยำเกงพระเจ้าซึ่งพระครับของพระเจ้านั้นได้ยืนยันอยู่ในย,ในยูหันบทที่สิบหา้ายู่ในข้อที่สี่ข้อที่หา้าพระบ,บิดบอกว่าถ้าขาแยกจากพระคิดข้าจับบอสามารถเหตุสิ่งใดใดเลยแต่ถ้าข้าติดสนิทกระโปรงนั้นชีวิตของข้าจะเกิดผลหมายก็ผลในการดำเนินชีวิตก็จะดี ผลในการหลับไส้ก็จะเกิดผลพี่น้องเพราะว่างานของพระเจ้านั้นพี่น้องเป็นงานของสวรรค์เขาบอสสามารถใส้สติปัญญาของโลกนี่แหละเหตุให้งานของพระเจ้าเกิดผลเขาจะต้องได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้านั้นจะได้รับสติปัญญาพิเศษสาจติเฮียห้องถึงคันยำเกรงพระเจ้าเมื่อฮับติดสนิทกระโปรงอยู่ในพระคำของพระเจ้าสองกุลินบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดสิบแปดข้อสิบเจ็ดบอกว่า เฮตสนนั้นทาผู้ใดอยู่ในภักคิดผู้นั้นก็ถือสรงสั่งขึ้นใหม่เบื้องแม่ฐานะเก่าเ่านั้นก็ล่วงไปเบื้องแม่กลายเป็นสิ่งใหม่ๆทั้งนั้นหมายกับคนที่อยู่ในผักคิดหมายก็คนที่ครับใจเสื่อพระเยซูเอาพระองค์เป็นพระผู้โพธิพ้นจากบาปกรรมและคนที่เดินกับพระคำของพระเจ้าเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าและให้พระเยซูคิ์เจ้าเป็นศูนย์กลางในสีวิตนั่นคือคนที่อยู่ในภักคิดเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากทั้งหลาย หมายความว่าเขายังพี่น้องต้องดําเนินชีวิตกระโปรงให้สม่ําเสมอโบแมนขึ้นจากอธิษฐานกับอธิษฐานขึ้นจากอ่านบางพี่ก็อ่านบบขึ้นจากอ่านกับโบอ่านขึ้นจากมาโบดกับมาบบขึ้นกับเบยจากมาดุกับไปขี่ขันกับเศร้าแบบนั้นพี่น้องซีของเขาจะบริรับการเปลี่ยนใหม่เขาซีมาเบ่งพี่น้องความจําเป็นประการที่สองเทียนไฮซีข้เขาเดินกับพะคิดแล้วมีการเปลี่ยนใหม่ที่แท้จริงความจำเป็นประการที่สองนั่นพี่น้องเขาทั้งหลายจําเป็นต้อง ตั้งยังหากพระคัมภีร์บอกว่ายังหากและก่อสร้สางสิของเขาอยู่เทิงพระองค์พี่น้องอยู่ในข้อที่เจ็ดพเพราะฉะนั้นพระคัมของพระเจ้าที่เขาได้อ่านบอกว่าเจ้าทั้งหลายจงยังหากพี่น้องเห็นต้นไม้บางสนิดใบอาจจะง,งามพี่น้องแต่ว่าเป็นอย่างถือลมพายุน้อยหนึ่งแล้วมันล่มโลดบางเถื่อบมันร่มพยุสัมพี่น้องผลลิ้นน้อยหนึ่งอลรมเป็นอย่างเพราะว่าหากแก้วมันโบเลิก ตนที่มีกิเสียนเสร็จเดียวกันพี่น้องเบิ่งทั้งนอกอาจจะเบิ่งคือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งในพระเจ้าแต่เมื่อถือการทดลองมาเป็นไดพี่น้องล่มลงในความบาปหลายไปกว่านั้นบางคนเลิกจากเสือพระเยซูเลยพี่น้องเพราะยังเพราะฮาบริทิยังหักลงเพราะอยู่ในโลกมันมีปัญหาพี่น้องมีสิ่งต่างๆมีม่านซาตานมีเนื้อนะที่มันกาลังยังพี่น้องมาดึงมาจองเขาโบยากเขาเดินกระโปรงสนองพี่น้องต้องเอาชนะมันให้ได้ เอาชนะม่านสแตนเอาชนะเนื้อนังพระคัมภีร์บอกว่าอย่ารย์พี่น้นองอจะมโบโ,โลได้กล่าวในพระคัมภีร์ของเจ้าว่าทุบตีห่างกาขกลเขาให้มันแข็งขามือย่านว่าเพื่อเขาประกาศให้คนอื่นแล้วเขาจะถือขาสื่อออกจากการแข่งขันอันนี้อันตรายพี่น้องเพราะั้นมีน้องการเขาเป็นหนักประกาศเป็นผู้รับไส้โบได้กาลังตีหรือว่ายืนยันว่าเขาจะมั่นคงในทางของพระเจ้าเสมอไปทาเขาบอย่างหากักและตั้งมั่นคงกระพงอยู่ตลอดเวลา แสดงของพระเจ้าส่วยขาน่อยและทานทั้งหลายเขาจะต้องถือสร้างขึ้นได้พี่น้องพระพ,พี่บอกว่ายังหากเนาะและกะส็สร้างขึ้นเขาจะสร้างขึ้นโดยพระคําของพระเจ้าพี่น้องสร้างโดยการนําของพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าในสีของเขาเขาสิมาเบ่งพี่น้องอันที่สามพี่น้องประกรันที่สาม tnic ของห้านั้นเดินกระพงเลยสิบิตเปลี่ยนใหม่ประกรันที่สามพี่น้องควบจะเป็นประกรันที่สามเขาทั้งหลายจะต้องมันตั้งมันคงในความเสือ่อยังหากลงไปพี่น้องและตั้งมันคงในความเสื่อ บววันไหวพระคำของพระเจ้าบอกว่าตั้งมันคงในคมเสืออยู่ในข้อที่เจ็ดตอนปลายพี่น้องพระคำของพระเจ้าบอกกันจะได้พี่น้องหนึ่งโคลินโทบทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดบอกว่าเหตุสนันเจ้าทั้งหลายจงตั้ง,ง,งมันอยู่จะวันไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระวิจ้าให้บริบูรณ์ถูกเวลาด้วยหัวในองค์พระผิญเา็นั้นการของพระเจ้าจะบ่ให้ประโยชน์ในขณะที่เขาตั้งมันอยู่นะพี่น้องหมายความว่าปัญหาต่างๆเขามาบอกให้เขาวันไหวให้เขาหยึดมันในพระคำ แต่เสีเข้าตั้งอย่างเดียวบบได้เด้อยพี่น้องคือนักมวยนี่เนาะมีแต่หลับอย่างเดียวพี่น้องบบมีหลูกบบได้สนักิีเซียนเสียนเดียวกันพี่น้อง้ามีแต่เสื้อแต่เท่านันเสื้อเนาะแต่เขาบบออกไปหลับใส่โบประกาศข่าวประเสริฐบบอธิษฐานต่อสู่กับมารสาตานวิญญาณสัวบต่ตอสู้กับเนื้อหนังกับจิจการของสิ่งที่บบถูกต้องตามพระคํมของพระเจ้าเขาอาจจะล้มลงพี่น้องแสดงในขณะที่เขาตั้งอยู่นี่เขาต้องต่อสู้่บวันไว สามารถดาเนินต่อไปได้ทากลางปัญหาเนี่เพระพี่บอกว่าบรณบัตรเนาะองค์พระพิจาให้บริบูรณ์ถูกเวลาหมายว่าเขาต้องเป็นพญานเหลืองข่าวประเสริฐตลอดเวลาเขาต้องนมสัสก,การพระเจ้าพี่น้องเขาต้องรับใส้โปรงเขาต้องให้ความสําคัญกับกิจจักเนาะถ้าเขาเป็นกิเียนแต่เขาบอชรวมไม่รวมมือกับผีกับน้องกับกิจจักพี่น้องเมื่อการทดลองมาเมื่อบัญหาต่างๆมาเขาบอสามารถสู้ได้ ถามเป็นกิจเสียบบอธิษฐานบอ่านพระคำพระเจ้าบบประกาศข่าวประเสริฐบอรับใส่ปรงบบดำเนินศีลในทางของพระเจ้าเขาอาจสิลมลงพี่น้องเพรานว่าบบริบุญถูกเวลาสแสดงว่าพี่น้องเหตุสม่ำเสมอเพราะอย่างพี่น้องสิ่งที่เหตุนั้นพระคำของพระเจ้าว่าบ่ให้ประโยชน์หมายว่าเขาได้รับพระพรของพระเจ้าอยู่ในโลกนี้จากโลกนี้ไปเขาได้รับบำเด็จดพี่น้องหมายวาโบเสียประโยชน์สิ่งที่เหตุกับพระเจ้านสดนในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวอย่างชัดเจน และมัดทายบทที่เจ็ดอที่เส้าสี่ทั้งคอเสาหาสองที่มูเที่ยวบทสี่คอที่เจ็ดที่แปดก็ได้ว่าพระคำของพระเจ้าว่าผูดได้ดิญิ้นถอยคําของพระเจ้าและปฏิบัติตามคนนั้นเป็นคนสลาดเหมือนกับคนที่สร้างตึกอยู่ทั้งด่านหินเมื่อพยุลมแดงมาเขาตั้งมั่นคงอยู่ถ้าได้ยินถอยคําของพระเจ้าบอปฏิบัติตามคนนั้นเป็นอย่างไรเราเปียกเหมือนคนงูเขาอาจจะอ่านพระคำขพระเจ้าศึกษาพระคำของพระเจ้าเขาอาจจะสอนพระคำของพระเจ้าแต่ถ้าเขาได้เอามานําใส่ในการดาเนินชีต เข้ากบ่เป็นคนสลาดเท่าที่ควรพี่น้องและในพระคัมภีร์พระเจ้าสองทิโมเทียบบทที่4ี 7, ค่คอเจ้คอ8บอกว่าจในพี่น้องข้าพระเจ้าได้หักษาควมเสือไว้แล้วต่อนนี้เตนี้ตอ่ตอ,ตอไปมุงกุดหรือว่าพวงมาลลยอันบูเหี่ยวแห้งเป็นของเขาเนาะพระคัมภีร์ภาษาพระคัมภีร์ใส่คําว่ามุงกุดเหมาะสมกว่านะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องสิเป็นของเฮ้าใดาก็ต่อเมื่อเข้าตั้งมันและยังพี่น้องเขาหลับใส่โปรง่ง ประการสุดท้ายพี่น้องอันที่สี่เดินกับพระคริสต์ชีวิตเปลี่ยนใหม่อันที่สี่นั้นพี่น้องควรมจาเป็นอันสุดท้ายนั้นพระคำของพระเจ้าวา่าอย่างซีพี่น้องเฮาทั้งหลายควรระมัดระวังจากสติปัญญาของโลกนี่ซึ่งคัดกับพระคำของพระเจ้ามาจากมนุษย์ตอนนพี่บอกว่าแต่อันใดสติปัญญาของโลกนี่ที่มันใส่ได้บริพักคัดกับพระคัมภีร์บอกเป็นอย่างแต่ทายเห็นเฮาสูญเสียความเสือ่อนั่นคือปัญหาพี่น้องเขาต้องหลีกเลี่ยงต้องใจแย่เพื่อว่าคำสอนปลอม สอนพิษจากพระคำของพระเจ้าในยุคสุดท้ายนี่หลายพี่น้องสอนแปลกๆเขาจะพี่น้องเขาจะรีกเรียงได้เขาจะฮู้ของปลอมได้ก็ตตอมือเขาหุจักของแทนสันพระเยซูบอกว่าเฮานี่แหละเป็นทางนั้นเป็นควมจริงเป็นสีวิบ่บมีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเขาพี่น้องแท็งทั้งหลายคําสอนที่ทําลายลักคว่ำเสือของเฮาเฮ็ดไหงพี่น้องคว่ำเสือของเฮาอ่อนแอสันพี่น้องต้องเลือกฟังเลือกไปงานฟื้นฟู ว่าคาสอนนั้นอาจารย์ผู้นั้นได้รับการหลับรองจากคริเซียนเป็นส่วนใหญ่วามีคําสอนที่สอดคล้องกับพระคาของพระเจ้าสอนพระคัมพี่ยางถูกต้องเลยมีหลักบ่พระคาของพระเจ้าได้กล่าวดังนั้นพะเะนาพี่น้องที่อยากขอพระเจ้าช่วยเฮาทั้งหลายที่เขาเจะยังพี่น้องบอ่หวั่นไหวเมื่อเฮายังพี่น้องถือคําสอนที่พิษแปลก,ปกจากพระคาของพระเจ้า สัตว์นหนึ่งเปโตพี่น้องอยู่ในบทที่สองข้อที่หนึ่งขึ้ข้อที่สามและหนึ่งเปโตบทที่หนึ่งข้อสามหาข้อสิบหกก็ได้เนวนเขาไว้บอกลักคำํำสอนบากวกที่ลักษณะสอนปลอมนีมีลักษณะอย่างไรและอยู่ในมาราโกบทที่สิบข้อที่ส้าเก้าหาสามสิบเอ็ดก็ได้วูาเกี่ยวกับอย่างพี่น้องการหลับใ้ที่ถูกต้องการประกาศข่าวประเสริฐสัตว์ข้อพระเจ้าเสวยข้าน้อยและทานทั้งหลาย ที่เขาจะเดินกระพิกทิดและมีชีวิตท,ที่เปลี่ยนใหม่ที่แท้จริงและให้เดินกับพงอย่างมันคงพี่น้องบวแมนก้าวหน้าบาดหนึ่งและถอยหลังบาดหนึ่งถ้าเป็นดังนั้นชีวิตของเขาพี่น้องจะบริลับการเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าสวยข้าน้อยและทานทั้งหลายที่เขาจะยังพี่น้องหนึ่งยังพี่น้องดำเนินชีวิตอยู่กับพงเสมอสองยังพี่น้องยังหักและก่อสร้างขึ้นที่นักแน่นอันที่สามมันคงในความื่อ และอันที่สองอันที่สี่ขอโทษพี่น้องรับใส่อย่างระมัดระวังแยกแย่รักคําสอนและซีคงศักดิสของเขาจะได้รับการเปลี่ยนใหม่มันคงเข้มแข็งเกิดผลถวายเกียรติแก่พระเจ้าให้เราอธิษฐานนากันพี่น้องพระเจ้าพิดาพู้ลูกขอบคุณพระองค์สรับถอยคําของพระเจ้าที่มาถึงสิ่งของข้าน้อยและพี่น้องทั้งหลายขอพระองค์ทรงอวยพรถอยคําของพระองค์ให้เกิดผลในสิ่งของข้าน้อยและพี่น้องทุกทุกฐานในพนามพระมหาเยซุกิตเจ้าอามนอามน เผชิอพันพี่น้อง